สวัสดีครับ พบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้ใครเป็นแฟนๆ Mazda โอ้โห วันนี้บอกเลยว่ามี Mazda สาม รุ่นหนึ่งที่เรียกว่าเป็นรุ่นในตำนานเลยนะฮะ เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะแม้วันนี้นะฮะ สิบ ปีเข้าไปแล้วนะฮะ แต่ต้องบอกว่าทรงนี่ยังสวยหล่อเท่มากๆ และที่สำคัญราคาลงมาอยู่ในจุดที่ว่าใครๆก็เล่นได้นะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสาม Mazda สาม หนึ่งจุดหก Hatchback Sport ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร Mazda สาม นะฮะ สุดยอดรถเก๋งขนาดกลางขวัญใจวัยรุ่นนะฮะ วันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นเจนที่สองนะครับ ที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเป็นเรียกว่าโมเดลตัว Minor Change นะครับ คันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ แล้วไมล์บอกเลยว่าไมล์ขนาดนี้ถ้าเทียบกับอายุรถ สิบ ปีต้องถือว่าน้อยมากๆนะฮะ คันนี้เลย สองพันสิบสาม Mazda สาม หนึ่งจุดหก Spirit Sport Plus ใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะฮะ ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้น แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ปีผลิต สองพันสิบสาม รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ ต้องบอกว่าอายุรถ สิบ ปี เพราะฉะนั้นเจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนที่เข้ามาก็มีริ้วมีรอยนิดหน่อย โดยรวมเก็บเพิ่มเติมอีกที่มาอยู่กับเราที่เก็บเพิ่มเติมไม่น่าเกิน สี่ ชิ้นนะครับ ได้สีดำสวยๆเท่ๆแบบนี้เลย มาดูพร้อมกันเลยฮะ ไฟหน้านะฮะได้โปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟก็ยังใสดูดีนะครับ แม้ว่าจะ สิบ ปีแล้ว แต่ดูแล้วใช้ค่อนข้างรักษามากๆ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ด้านหน้านะกระจังหน้ามาแบบเรียบๆ เน้นแนวนอนนะฮะ ไม่ได้กระจังหน้าใหญ่เหมือนรถสมัยนี้ มันก็ดูหล่อไปอีกแบบนึงนะครับ โลโก้สวยๆ งานพลาสติกอาจจะมีถลอกบ้างนะฮะ นี่ขายตามสภาพก็มีกันบ้างตามกาลเวลา เพราะว่าเป็นงานพลาสติกนะ มันคงจะ ไปทำอะไรมากไม่ได้นะฮะ ไฟหน้านะ สวยใสใช้ได้นะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟยังใสยังสวยมีไฟตัดหมอกให้ในตัว เท่าที่จำได้ผมจะมีเก็บสีให้ก็คือตอนเข้ามาฝั่งนี้จะมีรอยถลอกเบาๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพประกอบเล็กน้อยนะฮะ อ่ะ ปิ้ง ปิ้งอ่ามีถลอกแค่นี้นะ อันนี้เก็บขึ้นมาแล้วสวยแล้วนะฮะส่วนฝาโปร่งไม่ได้ทำฮะขัดให้อย่างเดียว พอดูแล้วริ้วรอยไม่เยอะไม่น่าเกลียดปล่อยผ่านตามธรรมชาติเลยนะฮะอ่ะภาพรวมแถบขวาบางชิ้นก็ขัดบางชิ้นก็ทำจำไม่ค่อยได้แต่รวมๆทำออกมาแล้วตอนนี้ก็สวย นะครับแต่เท่าที่รู้คิดว่าขัดเป็นส่วนใหญ่นะฮะทำก็อาจจะแค่พวกเอ่อตรงนี้นิดหน่อยนะครับที่เหลือขัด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 เคาะไปยังบางยังใสนะฮะ มันจะมีลักยิ้มเบาๆนะครับสำหรับฝั่งนี้เดี๋ยวดูดให้นะครับนิดเดียวเดี๋ยวเรียกช่างลักยิ้มมาดูดให้ละกันนะครับฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยขอบคุณมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆหลังคานี่ไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำอย่างเดียวเคาะไปยังบางยังใสยังสวยเสาอากาศแบบน่ารักน่ารักนะครับล้อแม็กกันต่อเลยนะครับคันนี้ได้ดิสเบรกหน้าหลังเลยครับแม็กทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนื้อแม็กก็ของเดิมโรงงานตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะฮะก็ยังสวยดูดีใช้ได้เป็นแม็กอลลอยสีเทานะครับ อ่าไม่มีถลอกอะไรรุนแรงแล้วก็ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นโยโกฮาม่าเบอร์สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหกนะครับยางปีสองพันสิบแปดนะครับ ดอกสวยอยู่นะฮะแม้ว่าจะยางปีสิบแปดแต่ดอกนี่ใช้ได้ ก็ไปตามนี้เลยนะฮะอันนี้ขายตามสภาพเพราะว่าดอกเขายังโอเคนะดอกเขายังค่อนข้างลึกนะครับล้อหลังก็ใช้ได้นะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรรุนแรงขายกันแบบเดิมๆสิบปีแล้วก็มาประมาณนี้แหละนะยางได้โยโกฮาม่านะฮะ ปีสิบแปดก็จริงนะแต่ดอกสวยใช้ได้เลยนะครับไปตามนี้เลยดอกลึกดอกเต็มดอกสวยมากๆนะครับ โครงสร้างกันต่อครับมา สะโพกหลังขวากันก่อนเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนี่สวยเลยนะครับ ซอกประตูสวยใสๆนะฮะ สวยเดิมๆใสๆอ่ะเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์ค อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยๆใสๆน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดตัวเลขตัวอักษรคมๆสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ขวานะครับผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด บี แอล ลงท้ายด้วย สองศูนย์ศูนย์สี่เก้าเก้า นะครับ เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ ครบ นะครับสวยงาม นี่เม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูสวยเดิมเลยแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะมาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะเล่น Mazda สามเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะเล่น Hatchback ห้าประตูเพราะว่ามันน่ารักดีคันนี้ก็เป็น Hatchback Sport ห้าประตูมีสปอยเลอร์มาให้ในตัวนะครับไฟท้ายตัว Minor Change นี่หล่อๆเลยนะฮะซ้ายสวยนะครับขวาก็ยังสวยนะครับเรียบร้อยเลยนะฮะมีปุ่ม Smart Entry ด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะครับ สีด้านหลังนี่ก็ขัดอย่างเดียวนะครับขัดให้เป็นส่วนใหญ่ นะ มีขัดให้เป็นอย่างเดียวตอนเข้ามาก็โอเคนะเรียบร้อยโอเคชิ้นนี้ขัดนะจำได้แล้วอันนี้ก็ขัดนะฮะฝาท้ายขัดท่อนท้ายนี่ขัดหมดนะครับ อ่ะเปิดมาด้านหลังนะครับ ตะเข็บรุ่นนี้ดูง่ายสติกเกอร์อยู่ครบ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรใสๆเดิมๆนะครับ นี่สิบปีแล้วก็ยังเดิมนะครับเม็ดอาร์คซ้ายขวาแห้งสนิทนะฮะ สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยแนวซิลิโคนก็เดิมหมดนะฮะแห้งๆเดิมๆเดินตรงแนวสวยงามไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวแผ่นบังสายตาถอดเก็บได้นะฮะเอาออกก่อนพรมพื้นยังสวยนะครับสวยๆเลยสิบปีแล้วถือว่าดูแลรถได้ดีอันนี้เป็นช่องเก็บแม่แรงแน่เลยใช่นะฮะจะเห็นโครงสร้างด้านหลังเลยนะว่าผิวแห้งๆเดิมๆจากโรงงานนะครับพรมพื้นใช้ได้มีไฟส่องสว่างด้วยนี่นะครับ ล้อไหลมีให้นะครับเป็นล้อกระทะนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะฮะแม่รงแม่แรงมีให้ครบนะฮะ ด้านล่างนะฮะ แห้งๆเลยครับเม็ดอาร์คสวยงามไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมแห้งสนิทเลยเม็ดอาร์คสวยงามเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับภาพรวมแถบซ้ายกันต่อ นะ ขัดผสมทำจำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ชิ้นไหนเราไม่รู้ชิ้นไหนขัดนะ แต่โดยรวมทำออกมาแล้วตอนนี้ก็สวยใสใช้ได้นะฮะแม้ว่าจะสิบปีแล้วเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าค่อนข้างบางนะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆมือจับ Smart Entry สองฝั่งเจ้าของเดิมแถมฟรีมาให้เรียบร้อยมีสเกิร์ตข้างในตัวเท่ๆได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยหน้าหลังล้อแม็กหน้าซ้ายก็ใช้ได้นะฮะอาจจะมีเบียดฟุตบาทบ้างเบาๆแต่ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดไปตามนี้เลยนะฮะอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดูดียาง โยโกฮาม่าปี สองพันสิบแปด นะแต่ดอกเหลือเยอะนะครับก็ไปตามนี้เลยอันนี้ขายตามสภาพ ก็ได้อีกสักปีหนึ่งนะครับสบายๆหลังซ้ายนะฮะ เนื้อแม็กก็ใช้ได้นะฮะได้ดิสเบรกทั้งหน้าหลังเลยนะครับยางโยโกฮาม่าปี สองพันสิบแปด นะ แต่ดอกเหลือเยอะฮะอันนี้ก็ขายตามสภาพเหมือนกันก็พอใช้ได้อีกสักปีหนึ่งได้สบายๆนะฮะ ซุ้มล้อไม่ใช่ <laughs> โครงสร้างหลักกันต่อมา หลังซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ ครบเสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงามซอกในประตูน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์ค อยู่ ครบและเหนียวมากเม็ดอาร์คอยู่ครบแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรภาษีต่อแล้วเยี่ยมไปเลยขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดมิถุนาปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมของ Mazda พร้อมฟิล์มรอบคันไปดูเครื่องยนต์กันอ่ามาดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับต้องบอกว่าโฉมนี้จะมีสองเครื่องยนต์ขายนะในยุคนั้นก็จะมีเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็เครื่อง สองพัน ตัวที่ขายดีก็คือตัวนี้แหละฮะเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะฮะพอเหมาะพอดี หนึ่ง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า เกียร์ออโต้ ห้า สปีด เติมได้ถึง อี ยี่สิบ ด้วย อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะฮะ กับอายุรถ สิบ ปี ก็ตกปีละหมื่นนิดๆ ถือว่าน้อยมากนะครับ เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊ส อ่ะ ซอกในเดิมหมดนะครับ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอด โลโก้มาสด้าคมๆนะฮะ ขอบด้านข้างแห้งๆเลย เบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงาม ผิวพรรณแห้งๆ ซับในรูกลมคมกริบนะฮะ แชสซีมองลงไปผิวพรรณแห้งๆ เดิมๆ คานหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะฮะ ก็ตามกาลเวลานะฮะ สิบ ปีมันก็อาจจะไม่ได้เนียบเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดิมๆแน่นอนนะฮะ ไม่มีชนหนักแน่นอน อ่ะ แชสซีซ้ายขวาแห้งสนิทรูกลมคมกริบ marking แต้มสีจุดต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะฮะ ตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เบ้าโช้คซ้ายขวา marking แต้มสีจุดต่างๆ อยู่ครบ ผิวพรรณแห้งๆ แก้มซ้ายโลโก้มาสด้าคมๆ ผิวพรรณแห้งๆ น็อตเดิมไม่มีขยับอะไร ด้านในซอกในน็อตเดิมหมดนะฮะ ฝากระโปรง น็อตเดิมไม่มีถอดตัวเลขตัวอักษรคมๆ ผิวพรรณด้านใต้แห้งๆ รูกลมคมกริบ กันร้อนยังสวยมากนะครับ รูกลมคมกริบ แนวซิลิโคน เดินตรงแนวสวยงาม สติกเกอร์ด้านในเรียบเนียนทุกแผ่นเลย รูกลมคมกริบ แนวซิลิโคนเดินตรงแนว ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอด แบตเตอรี่รุ่นนี้มีกล่องเก็บด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะ ถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันไป สเปคเดิมโรงงานก็จะเป็นเบาะหนังหนังแท้นะฮะ จากโรงงาน สิบ ปีแล้ว นะฮะ ที่เห็นนี้ก็คือเจ้าของเดิมให้มาเลย ฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังสวยดูดีนะครับ เท่าที่ผมจำได้ผมมีเปลี่ยนให้รู้สึกเอ่อสองชิ้นนะครับ เพราะว่าถลอกเยอะ สิบ ปีต้องมีกันบ้างก็คือชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ที่เหลือของเดิมฟอกให้อย่างเดียว ก็จัดว่ายังสวยนะครับ แผงประตูไม่ได้ยุ่งอะไรฮะ ตามสเปคโรงงานเลยเป็นพลาสติกดำผสมกับหนังสีดำนะครับ ก็ยังดูดีใช้ได้ ฟิล์มอะไรไม่ทราบ แต่ก็ยังสวยนะครับ ด้านหลังขวาฟิล์มเจ้าของเดิมให้มา ยี่ห้ออะไรไม่รู้ สาม เอ็ม เจอแล้วก็ยังสวยนะครับ แผงประตูก็ยังสวยเนียนใช้ได้ เบาะด้านหลังไม่ได้ทำอะไรครับ มาเดิมๆจากเจ้าของเดิมให้มา ฟอกขึ้นมาสวยเลยนะฮะ เป็นหนังสีดำเท่ๆแบบนี้ หัวหมอน สามตำแหน่งรูติดตั้ง คาร์ซีท ไอโซฟิก ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนร่องวางแก้วน้ำ เบาะพับได้นิดหน่อยนะครับ มาสด้านี่เบาะเขาอาจจะไม่ได้พับราบซะทีเดียวนะฮะ มันก็จะมีเนินๆหน่อยนะครับ แผงด้านหลังสวยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรรุนแรงดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรกันมากมาย ด้านหลังนะฮะก็ใช้ได้พลาสตงพลาสติกอะไรด้านหลังก็ริ้วรอยดูแล้วไม่เยอะนะครับ ดูแล้วแทบจะไม่มีอะนะฮะ ตัวพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีฮัชแบ็กคือหันหลังมาหยิบของได้ไม่ต้องลงจากรถ เบาะแถวสองนี่พับได้นะครับ จะว่าไปมันก็ราบนะ เพราะว่ามันมีตรงนี้มาเสริมให้มันสูงขึ้นมา เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ถึงกับราบแบนเหมือน เอช อาร์ วี แต่ก็ลงได้เยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเอามาขนของก็ได้พอสมควร ประตูหลังซ้ายนะ สวยเดิมโรงงานฟิล์ม สาม เอ็ม ยังสวย ตัวเบาะพับแยก หกสิบ สี่สิบ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ พับขึ้นลงได้แบบนี้ เนื้อเบาะมาเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ ฟอกขึ้นมายังสวยดูดีใช้ได้เลย ประตูหน้าซ้ายนะครับ แผงประตูสวยเลย ฟิล์ม สาม เอ็ม ก็ยังสวย ตัวเบาะหน้าสวยนะครับ คู่หน้าซ้ายขวาสวยเลย ฟอกขึ้นมา ตัวนี้ของเดิมโรงงานทั้งหมดฟอกให้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกัน ไป มาลองขับกันเลยนะฮะ กับเจ้า Mazda สาม นะฮะ ปี สองพันสิบสาม เป็น ห้า ประตูด้วยนะครับ กุญแจหน้าตาแบบนี้นะฮะ อ่า มีรีโมทให้ แล้วก็กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่ม Start เช่นเดิมนะครับ Start ขึ้นมาแล้วครับ ไมล์ตอนนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ กับอายุรถ สิบ ปี ต้องถือว่าไมล์น้อยมากนะครับ ตกปีละหมื่นต้นๆ เปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับนะ แต่ตัวหน้าจอจะอยู่บนนี้นะฮะ นะ จะไม่ได้อยู่ที่เดียวแอร์ด้านหลังนี่ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ อุณหภูมินี่ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ นี่แยกซ้ายแยกขวาได้ แล้วก็มีแอร์ออโต้ด้วยนะครับ แอร์ออโต้มีนี่นะฮะ มีไล่ฝ้าหน้าหลัง โอเค มีให้ครบเลยนะครับ ปรับทิศทางทิศทางอะไรก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ คอนโซลด้านหน้าเท่มากนะครับ เป็นคอนโซลแบบสองชั้นเท่ๆเลยนะ คือตรงกลางหน้าคนขับนี่จะเป็นความเร็วกับรอบ ส่วนด้านบนจะบอกพวกอัตราสิ้นเปลืองนะฮะ ระยะทงระยะทางอะไรจะอยู่ตรงนี้เท่มาก เป็นคอนโซลดีไซน์ได้ล้ำมากนะฮะ ถ้าในยุคนั้นถือว่าล้ำมากๆ ด้านหน้าก็จะมีแอร์แบ็กคู่นะครับ ที่บอกมีหรือเปล่าไม่เห็น แอร์แบ็กคู่ฮะ พร้อมกับเบรก เอ บี เอส วัสดุต่างๆ ถือว่ายังเนี้ยบยังดูดีมาก เป็นสีดำนุ่มๆ soft touch ผสมกับสีเงินเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ช่องแอร์เป็นแบบกลมแม่สมัยก่อนนี่ดีไซน์นี้ถือว่าโดนใจวัยรุ่นมากเลยนะฮะ หน้าจอมาแบบคลาสสิกนะครับ เล่นได้ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับ บลูทูธไม่มีนะครับ ตอนนั้นน่าจะยังไม่มีเปล่าวะ มีดิ นี่ไง มันมีปุ่มเนี่ย ต้องมีบลูทูธดิ น่าจะมีนะ เดี๋ยวเปิดดูก่อน ก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม
ปัจจัยเสี่ยง
นะ เดี๋ยวดู
เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน
ดูโหมดก่อนว่ามีอะไร
แล้วก็ใช้
มีป่ะบลูทูธ
ประโยชน์จากทรัพยากรในท้องถิ่นให้
กดไงวะ
เกิดประสิทธิภาพมาก
ฮัลโหล ดี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม
ข่าวดีที่
เอ ยูเอ็กซ์
รัฐบาลไทยนะครับได้ดำเนินการจน
ไม่เห็นอ้าว
ปรากฏชัด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยๆดู แต่คิดว่ามีนะฮะ บลูทูธ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น power outlet สิบสอง โวลต์นะฮะ อันนี้มีฝาปิดด้วยนะครับ ออโต้ ห้า speed นะครับ มี manual mode ด้วยหัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยมาก นะ เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับ แล้วก็เบรกมือแบบทั่วไปนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำ มีฝาปิดให้ด้วยนะครับ ภายในจะเน้นสีดำนะฮะ ดูดุดูเท่มาก ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆสีดำเลื่อนไม่ได้ ด้านในโอ้ มี ยู เอส บี ด้วย เอ ยู เอ็กซ์ ก็มี Power Outlet ก็มีนะครับ พวงมาลัยโอ้โห Minor Change นี่จัดเต็มมากเลยฮะสองฝั่งนี่เต็มไปด้วยปุ่มเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control นะครับ Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวย วัสดุยังสวยมากนะครับ เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบนะฮะ นี่ ปรับได้กี่ทิศทาง เดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ ลงขึ้น ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลัง โอเค ครบสี่ทิศทางเยี่ยม กระจกไฟฟ้า สี่ บานฮะ ได้ออโต้คนขับ หนึ่ง บาน central lock มีนี่ มีปุ่มอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกข้างปรับด้วยไฟฟ้านะฮะ แล้วก็พับด้วยไฟฟ้า นี่เจ๋ง กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับ มีช่องเก็บแว่นให้ มีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางมาอีกหนึ่งดวง ที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ซ้าย ขวาเลย เพดานสีเทานะครับ ยังสวยมาก เนียนเลยกริบเลยนะฮะ เก๊ะซ้ายมีอะไรให้ เดี๋ยวดูก่อน อ้าวโล่งเลยอ้ออยู่นี่ขอโทษ มันเข้าไปหลบข้างใน มีแฟ้มให้นะฮะ คู่มือไม่มี ไม่รู้ ไม่ได้ให้มา แต่ว่าอย่างน้อยเอามีสมุดเช็คระยะให้ก็ยังดี นะครับ มีสมุดเช็คระยะให้ก็ยังโอเค อ่า มาดูพร้อมกัน คันนี้เป็น Minor Change นะฮะ ปี สองพันสิบสาม ท่านสุภาพสตรีเป็นเจ้าของนะครับ ออกรถครับ วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันสิบสาม นะครับ สิบ ปีพอดีนะครับ กรุงเทพนี่เองนะครับ อ่ะ สีดำนะฮะ Black อะไรสักอย่าง เอ็ม ซี ไม่รู้อะไร สี เอ่อ แชสซีนะ เอ็ม เอ็ม แปด บี แอล ลงท้ายด้วย สองศูนย์ศูนย์สี่เก้าเก้า เครื่องยนต์ แซด หก บี ศูนย์สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ โอ้โห ดูแลรถดีนะครับ เข้าศูนย์เรื่อยๆนะฮะ แปดพัน โล หมื่นสี่ สองหมื่นสี่ สามหมื่นสอง แสนห้าพัน แสนหกพัน แสนหนึ่งสี่ อ่า นี่ล่าสุดที่เขาเข้ามานะครับ ที่มาสด้าวงเวียนพระรามห้า นนทบุรี ปลายเดือนพฤษภานี่เอง ตอนนั้นเขาเข้าเช็คระยะที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โล ตอนนี้ขยับไปพันเดียว เปลี่ยนอะไรเนี่ย สวิตช์แป้นเบรก กิ๊บล็อก เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วด้วย อ่า แบตเตอรี่เขาเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ไปตามนี้เลย ไม่ต้องไปยุ่งอะไร ก็อาจจะเหลือแค่ของเหลวเท่านั้นเองนะครับ ของเหลว นะครับ ติดอ้าว อ๋อยังมีอีกรอบหนึ่งนี่ นี่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองก่อนมาขายเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเปลี่ยนกิ๊บล็อกอ๋อแค่เปลี่ยนกิ๊บล็อกฝาโปร่งไม่มีอะไร วงเวียนพระรามห้ามาสด้าเหมือนเดิมอ่ะโอเค สำเนารถกันหน่อยมาอ่ะโมเดลผลิตปี สองพันสิบสาม นะครับป้ายกรุงเทพนะฮะ สีดำเดิมโรงงานฮะเลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด บี แอล ลงท้ายด้วย สองศูนย์ศูนย์สี่เก้าเก้า นะฮะเครื่องยนต์ แซด หก บี ศูนย์สองห้าหนึ่งเก้า เบนซินสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้า แรงม้าเดี๋ยวไปลองขับกันถอยไปก่อนอ่ะกล้องหลังไม่มีให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราติดกล้องถอยหลังแบบแขวนแยกตรงนี้ให้กับกล้องหน้าอีกหนึ่งตัวก็แล้วกันนะครับอ่ะถอยไปก่อน มาดูเครื่องยนต์กันเลยซิ หนึ่งพันหกร้อย ว่าจะพุ่งไหม หนึ่งพันหกร้อยห้า แรงม้านะออกตัวไปเออพุ่งใช้ได้นะฮะเป็นเครื่องแค่ หนึ่งพันหกร้อย แต่พุ่งขับพุ่งขับมันมากนะระบบเบรกโอเคใช้ได้นะ แอร์เย็นสบายเครื่องนิ่ง เรียบเครื่องเงียบนะครับ โอเค พวงมาลัยนะฮะก็ ไม่หนักแต่ก็ไม่ได้เบามากนะ ก็ แน่นๆหนืดหนืดหนืดหน่อยก็ตามแบบสไตล์มาสด้าเขาจะพวงมาลัยเขาจะไม่ได้เบา เพราะว่าเขาเน้นแบบขับทางไกลเพราะนั้นพวงมาลัยเขาต้องแน่น firm จับแล้วกระชับ นะฮะไม่ได้เบามาก วงเลี้ยวแคบนะ อ่าเรื่องความคล่องตัวยังใช้ได้นะกับรถโยก ไม่ต้องโยกนะครับทีเดียวผ่านเลย โอเคผมว่าเป็นรถสมรรถนะเยี่ยมเยี่ยมนะฮะระดับค่าตัวเฉียดเฉียดเก้าแสนใช้ไปแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะฮะกับอายุรถสิบปี ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยฮะว่าเหลือเท่าไหร่ไปอ่า Mazda สามนะฮะสองพันสิบสามนะฮะเป็นเจนที่สองนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดหก เป็นเครื่องยอดนิยมเลยนะครับเบนซินล้วนๆแล้วได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะแล้วไมล์นี่บอกเลยว่าถ้าเทียบกับอายุรถสิบปีต้องถือว่าน้อยมากๆนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรอันนี้ไมล์แท้ๆเลยหารเฉลี่ยออกมาตกปีละหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะฮะรถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้นนะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะอ่ะวันนี้ปกติ walk in ราคาหน้าร้านขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะราคานี้ยังมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าสู่ Mazda เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย Mazda สาม สีดำเท่ๆ รถบ้านมือแรกมือเดียวได้ตัว Hatchback ห้า ประตูแบบนี้ด้วย อย่าช้าครับ แอดไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที เด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม